ขณะเดียวกันอีก2เรื่องที่คลากสัง เขาก็วัดว่า
แล้วก็วัดใจ
ครม.รักษาการอนุทินชาญวีรกูลจะเดินหน้าต่อไหม
ค่ะ
ก็คือเรื่องประชามติเวลาพูดถึงประชามติมี2เรื่องนะ
ใช่ค่ะประชามติสองเรื่องทำความเข้าใจกันหน่อยนึง
เรื่องแรกทำประชามติยกเลิก MOU 4344 เรื่องที่2ทำประชามติแก้
ค่ะ ทำประชามติว่าจะแก้รัฐธรรมนูญไหม
รัฐธรรมนูญ ไปดูทีละเรื่องสิครับว่ามันจบอย่างไรเริ่มจากการทำประชามติ MOU เมื่อวานนักข่าวก็ถามนายกอนุทินนายกเคลียร์เรื่องประชามติ MOU อย่างไร
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่
ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่
ครับ
ทีมงานขัดข้องนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราเล่าไปแล้วกันอย่างที่พี่ดนัยบอกไปนะคะเรื่องของ MOU เนี่ยเขาก็วัดใจกันเหมือนกันเพราะพอเป็นรัฐบาลรักษาการแล้วจะเดินหน้าต่อหรืออะไรหรือไม่อย่างไร นะคะอย่างที่บอกกันไปมันก็มีขั้นตอนกระบวนการต่างๆเหมือนกันแล้วก็มีความเสี่ยงภัยบางอย่างเหมือนกันถ้าฝืนทำต่อไป นะคะโดยเฉพาะเรื่องประชามติอ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
โอเค
อ่ะ
เชิญ
เชิญค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ
MOU ก็ มีความเห็นของ ท่าน เลขากฤษฎีกาว่า มันอาจจะไปผูกพัน คณะ รัฐบาลหน้าก็ หารือแล้วว่าเพื่อไม่ให้เกิดความ เสี่ยงก็ ให้ ต่อเนื่องออกไปก่อนโดยที่ทางเลขากฤษฎีกาก็จะทำเรื่องชี้แจงไป
ชัดเจนไหมครับ
จบ
เลขากฤษฎีกาอเล็กซ์ปกรณ์
บอกเลยว่าไม่มีอำนาจ
ให้ความเห็นในที่ประชุมครม.ว่ามันเสี่ยงนะ
เพราะมันจะผูกพันรัฐบาลหน้า
เพราะเรื่องจะยกเลิกไม่ยกเลิก MOU มันไปผูกพันรัฐบาลหน้า เสี่ยงนะถ้าจะเดินหน้าทำประชามติเรื่องนี้อ่ะจบ
จบเป็นเกม
คราวนี้เหลืออะไรเหลือประชามติ
ทำประชามติตกลงจะได้ทำไหม
แก้ รัฐธรรมนูญ
จะถามแค่ถามเดียวว่าจะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ สรุปว่ายังไงคะรัฐบาล
คราวนี้ออกจากปากของคุณภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนัก
ค่ะ
ตอบเรื่องคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีคนทักท้วง ปกติเนี่ยการทำประชามติเนี่ย มันต้องผ่านครม.
ค่ะ
ไม่ว่าต้นเรื่องจะมาจากสภาหรือครม.คิดเอง
ต้องไปที่ครม.
อย่างไรมันก็ต้
ให้ครม.
องผ่านครม.
ค่ะ
ที่นี่กฎหมายประชามติที่แก้ไขใหม่เนี่ย นับจากวันที่ครม.มีมติส่งเรื่องไปทำประชามติที่คณะกรรมการกกต.มันจะต้องมีระยะเวลาไม่ต่ำกว่า60วัน
ใช่ค่ะไม่น้อยกว่า60วันไม่เกิน150วัน
นับจากวันที่ครม.มีมติไปจนกระทั่งถึงวันที่จะทำประชามติ
จะมีการทำประชามติ
ตรงนี้มันต้อง60วัน
วันที่จะโหวตอ่ะ
อดีตกกต.อย่าง
อาจารย์สมชัย
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรก็เตือนว่า
เขาชี้เลยระวัง
ไอ้การทำประชามติมันประกอบด้วย2เรื่อง เรื่องแรกเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายเช่นแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้มันโดยเคร่งครัดมัน
เคร่งครัด
นับจากวันครม.ถึงวันประชามติมันต้อง60วันนะ แต่มันมีเรื่องประเภทที่สองที่มันไม่ถึงขั้นคอขาดบาดตาย ถูกไหม
ใช่ค่ะที่มันอาจจะมีการยกเว้น
ก็สามารถที่จะหยุ่นตัวสามารถที่จะหยุ่นตัวครม.สามารถที่จะกำหนด ให้น้อยกว่า60วันได้
โดยครม.เป็นคนกำหนดมาเลยว่าจะทำประชามติเมื่อไหร่เป็นคนกำหนดโดยมติครม.
แต่คราวนี้การทำประชามติเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
มันเป็นเรื่องสำคัญ
รัฐบาลเขาตั้งธงให้ไปผูกกับวันเลือกตั้งอยากทำพร้อมๆกับการเลือกตั้งก็คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์
8 กุมภา ใช่เรามีวันเลือกตั้งแล้ว8กุมภา
ดังนั้นถ้านับจากวันที่16 ธันวาที่มีมติ
ไปถึง 8กุมภา
เรื่องจะส่งเรื่องทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญและนับไปถึงวันที่8 กุมภาพันธ์58 วัน
ไม่ถึง 60อาจารย์สมชัยบอกตรงนี้มันไม่ได้นะมันต้องเคร่งครัดนะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ไม่ได้ รองนายกเปิดยืนยันว่าทำได้
มันมีข้อยกเว้นได้นี่
ก็ไม่รู้สิ และในที่สุดเมื่อเข้าครม.เมื่อวานครม.ก็เชื่อตาม
อาจารย์เปิด
รองนายกเปิดอ่ะก็ลุยไฟ
ค่ะ
ก็จะทำก็ส่งเรื่องไปที่กกต.
จึงไปที่กกต. วัดใจกกต.ให้กกต.ทำ
คุณภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักก็ ออกมาอธิบายความแทนรองนายกเปิด
แต่ก็สอดคล้องกันนะ
ไอ้เรื่องที่ทำไมจึงลุยไฟทำไมจึงเดินหน้าทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญไปฟังคุณภราดร
ส่งเรื่อง ทำประชามติ ฟังรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเชิญค่ะ
ในการไปได้แล้วจะหลังนั้นไม่กลัวโดนฟ้องร้องเหรอว่ามันไม่ถึง60 วันน่ะ
ก็ตาม กฎหมายประชามติมาตรา
อ่าฮะ
11 ในวรรค3เนี่ย ในวรรคแรก
พอยกเว้น
วรรคสองก่อนก็ได้
อืม
ในวรรคสองเนี่ยบอกว่า ความของมาตรา 9 วงเล็บ
เออ
2 3 4 5 สามารถที่
ครับ อ่า ผมเข้าใจพูดเลย
จะให้ทางครม.เนี่ย มีมติเป็นอื่นหมายความว่าสามารถที่จะล่นระยะเวลาลงได้ตามมาตรา
น้อยกว่า60 วันได้
11 นะครับก็อาจจะใช้มาตราเนี่ย
ตอน
วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วงเล็บ
ครับ
5 ก็คือวงเล็บ 4 กับวงเล็บ 2 สามารถที่จะทำได้วงเล็บ 4 ก็คือ
ให้รัฐสภาส่งมา
ตามที่รัฐสภาเสนอยติมาตามโปรเซสซึ่งรัฐสภาเขาก็เสนอมาแล้ว
ครับ
มาก็ไม่รู้สิอาจารย์สมชัยศรีวิทยากรก็แย้ง
ทำได้ เตือนแล้ว
ก็รู้แล้วล่ะว่าจะออกมุกนี้ อาจารย์สมชัยบอกว่า รองนายกปื๊ด รัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยศรีธนญชัยพูดกันตรงๆศรีธนญชัยเลี่ยงบาลี
ไปอ้างอิง
ไปบิดคำ
ใช่
ถ้าบอกว่าเป็นการทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญมันต้อง60วัน
ค่ะ
แต่เลี่ยงบาลี
แต่ถ้า ว่า
ไปบอกว่าเป็นเรื่องที่รัฐสภาขอให้ทำประชามติ
สภาส่ง ค่ะ
ครม.ไม่เกี่ยวเป็นเรื่องที่มาจากรัฐสภา
สภารัฐสภาส่งมา เพราะฉะนั้นเมื่อมาเข้าครม.ดูเพื่อให้สอดคล้องกับเวลาก็เลยกำหนดวันไปได้ยกเว้นไปได้ว่างั้นเถอะไม่ต้องถึง60วันใช้มาตรา11ของพรบประชามติได้
ไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> อ่ะลุยไฟกันต่อไป
คุณพลาดอนบอก ค่ะ